เอาตัวผู้เล่นเลยว่าเข้าปุ๊บเนี่ยใครมาเล่นด้วยกันได้บ้างแล้วมันจะมีเกมที่ดีไหม
เอาเนี่ยโอ้โหตัวดัง ตัวนอกมาโปะตัดแปะ เวลาซ้อมไม่มี มันก็ feel มันก็คงไม่ต่างกับการคุมแบบ all star อะไรอย่างนี้ไหม
ลองนิดดูว่าถ้ามีเบนเดวิดสักห้าคนในรายการนี้ก็ก็อาจสามารถเอาตัวรอดได้
โจทย์เนี่ยถามพี่ธงต่อเรื่องตัวว่ามันมีโอกาสไหมที่จะผสมแล้วลงตัวโดยที่แบบไม่ต้องพูดถึงนะไอ้เรื่องเกม
อืม
transition ติต่างๆเนี่ย
เอาไม่ต้องเอาเอาตัวไปเลยเลย
เอาตัวผู้เล่นเลยว่าเข้าปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
ใครมาเล่นด้วยกันได้บ้างแล้วมันจะมีเกมที่ดีไหมแล้วพูดในแง่ของความเป็นจริงคือ ไม่ต้องไม่ต้องโลกสวยเพราะว่ามันซ้อมกันเวลาไม่พอแล้ว
ว่าจะได้ไหม อ่ะโอเค
เอาที่คิดว่ามันเล่นได้แล้วทำให้ shape มันไปได้แต่ละแดนอ่ะดีขึ้น
อ่ะแบ็กซ้ายเนี่ยพี่จำชื่อไม่ได้ออกบอกชื่อพี่หน่อย
แบ็กซ้ายมีฉัตรมงคลเรือนธนโรจน์อ่ะอยู่ในโผนะที่เป็นตัวหลักนะ
อ้าวฉัตรมงคล อ่ะอ่ะโอเค
แล้วก็อ่ะถ้าอิรฟานสมมุตินะ
อืม
อิรฟานตอนนี้มันเห็นชัดแล้วว่ากลางมันแน่นเมื่อกี้เราพูดกันอยู่มีการธนวัฒน์มีหนึ่งชาลงพรมศรีแก้วมีเจษเชียพิพัฒน์อ่ะถ้าอิรฟานไปก็จะมาเป็นแคนดิเดตของแบ็กซ้ายไหมล่ะ
อืมอืมอ่ะโอเค
อ่ะอ่ะประมาณนี้ก่อน
เอ่อแบ็กซ้ายจากชลบุรีเซนเตอร์พี่เอากฤษฎากาแมนคู่กับโจนาธานเข็มดี
อืม
แบ็คขวาเนี่ยพี่เอา ที่มาจากเมืองนอกอ่ะ ไม่รู้อ่ะ
อ่านิโคลัสมิเคลสัน
นิโคลัสมิเกลสันกลางกลางรับคู่ธนวัฒน์คู่กับเอ่อณตอนนี้ก็ต้องเอาชยพิพัฒน์ก่อน
อืม
อ่าชยพิพัฒน์ก่อนมิดฟิลด์ตัวรุกเบอร์สิบพี่เอาเป็นเบนจามินเจมส์เดวิดเลย
อืม
เบนจามินเจมส์เดวิดเข้ามาเล่นตรงกลางตำแหน่งของวรชิตแล้วก็ชานรงค์พรหมศรีแก้วมาเล่นตำแหน่งของเบนเดวิดตำแหน่งปีกที่เข้ามาอินฟูเอ่อ invert เอ่อเล่นปีกบุกเข้ามาเพราะเขาถนัดเท้าซ้ายคล้ายๆกับตัดในขวาก็ก็ต้องยอมรับว่ายังเป็นเอกนิษฐ์อยู่
อ่าโอเคนึกออกครับ อ่าตัดใน อืม ครับ
และหน้าเป้าก็เป็นสุสุพนัทเหมือนตา โดยรวมแล้วพี่
อ่า
อ่านี่คือ
โอเค
เนี่ยสิบเอ็ดตัวจริงที่พี่ธงพูดเนี่ยมันคือถ้าเอาหนึ่งเซนส์บอล
มองแบบ
อืม
นะสองคือการเล่นร่วมกันมาซึ่งบางคนมันเกาะกันมาตั้งแต่เยาวชนเนี่ยมันอาจจะพอเห็นอะไรบางอย่างที่มันจะมี
ครับ
speed บอลและการ
ครับ
การแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าที่
ครับ
ที่มันจะโอเค
อืม
ครับอืม
เพราะตอนดูไบคัพเนี่ยบางเห็นไหมก็ไม่ได้ไม่ได้ซ้อมเหมือนกันแต่มันยังมีจังหวะเกมแบบแก้
อ่าใช่
press ได้บ้าง
เล่นร่วมกันไง
อืมอืมอืม
อืม
อ่ะผมถามพี่โจอีกอันหนึ่งสมมุติว่ามองถึงการที่ว่าชุดยูยี่สิบสามชิงแชมป์ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเอาเนี่ยโอ้โหตัวดังตัวนอกมาโปะตัดแปะเวลาซ้อมไม่มี มันก็ feel มันก็คงไม่ต่างกับการคุมแบบเหมือนฟุตบอลแบบใช้คำว่าอะไรแบบ all star อะไรอย่างนี้ไหม
มันมันมันจริงๆเวลามันขึ้นอยู่กับคุณภาพนักเตะด้วย มันไม่ได้หมายความว่าโค้ชจะเก่ง
อ่า
แล้วนักเตะไม่มีคุณภาพแล้วจะไปต่อไม่ได้บางทีนักเตะถ้ามันเก่งมากๆบางครั้งมันก็ช่วยล่นระยะเวลาปิดปัญหาปิดแผลในเรื่องของการ
อืม
เล่นระบบไปได้
อ่าเข้าใจเข้าใจแท็กติกได้เร็ว
เร็วแล้วก็เอาตัวรอดในสถานการณ์หนึ่งอย่าเหมือนลองนิดดูว่าถ้ามีเบนเดวิดสักห้าคนในรายการนี้ก็ก็อาจสามารถเอาตัวรอดได้อะไรแบบนี้ต้องดูว่าคนที่มาเนี่ยดีจริงขนาดไหนแล้วลงเกมไปจะเป็นไงอย่างเบนเดวิดเรารู้จักมาสองปีแล้วก็เพิ่งจะเห็นจริงว่าดีก็คือตอนนี้นี่เอง
อ่า อ่า
ใช่เพราะที่ผ่านมาเล่นไม่เต็มก็เจ็บ
อืม ไม่เต็มใช่อืม
อืม
ครับผม
ก็ก็ก็ต้องดูอ่ะและและสุดท้ายก็คือความสามารถของโค้ช
อืม
อืมโอเค
นะครับผม